ควานช้างและช่างเพ้นลายช่วยกันใช้สีแต่งแต้มลวดลายบนตัวช้างอย่างสวยงามเพื่อเตรียมเข้าร่วมประเพณีแห่ช้างบวชนาคของชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวที่วัดหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยซึ่งจัดขึ้นทุกปีในช่วงก่อนวันสงกรานต์
แต่ถ้าเหมือนรถอ่ะตรงนี้มีอาการเสียงดังมันจะเสียเราก็ได้รู้ได้เช็ค
วิชาญกับคงเจ้าของปางช้างแม่สินนำช้างกว่าสิบเชือกที่มีอยู่มาร่วมขบวนแห่ช้างบวชนาค นอกจากจะสร้างความภาคภูมิใจแล้วยังถือเป็นรายได้หลักประจำปีเพราะช้างต่อเชือกจะได้รับค่าตอบแทนเชือกละ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นอยู่ที่ความสวยสง่าและความสมบูรณ์ของงาช้าง
หลังจากโควิดเราก็มีงานแห่ มีงานแห่แห่หลายงานนะฮะของของอำเภอของจังหวัดแล้วแต่แล้วก็ของชาวบ้านนะฮะ
อย่างงานนี้ล่ะคะ
ครับ งานนี้เป็นของเทศบาลนะฮะ
ค่ะอย่างงานนี้เรามีความรู้สึกดีใจยังไงเพราะว่าเรามีส่วนร่วมกับชุมชนทุกปีหรือเปล่าคะ
ใช่ทุกปีฮะทุกปีแล้วขอบคุณของจังหวัดด้วยอบจนะฮะจังหวัดสุโขทัยด้วยหลายหน่วยงานนะฮะที่มอบหมายงานให้กับปางช้างแม่สินได้รับงานงานใหญ่ขนาดนี้ครับ
พันแสนเขียววงชาวตำบลสารจิตอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยคือหนึ่งในนักเพ้นลายบนตัวช้างที่มักได้รับการติดต่อเป็นกรณีพิเศษเพราะลวดลายที่วาดเป็นลายเฉพาะที่สวยงาม
อ๋อแล้วนี่มี ส่วนตัว ตัวแล้วคิดค่า วาดยังไง
และก่อนที่จะวาดลวดลายบนตัวช้างก็จะส่งชิ้นงานให้เจ้าภาพดูก่อน
ออกเลยเนาะสายๆเนาะออกแบบยังไงคะเนี่ย
ก็ไอประมาณเป็นลายกระหนกกระหนกเปลว
ลายอะไรนะคะ
กระหนกเปลว
กนกเปลว
สัญลักษณ์สัญลักษณ์ของผมก็จะเป็นพญานาคเพราะว่าอ่าพญานาคเพราะว่า
พญานาค
ไอ้บวชนาคใช่ไหมล่ะเออนาคก็จะมี
อ่าฮะ
ไอ้อะไรนะเขาเรียก ตำนานที่เล่ากันมานาคอยากอยากบวชแต่บวชไม่ได้
งานประเพณีแห่ช้างบวชนาคของชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานกว่าร้อยปี ถือเป็นหนึ่งกิจกรรมท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดสุโขทัยซึ่งช่วยกระจายรายได้ให้แก่ควานช้างและศิลปินท้องถิ่น นอกจากนี้ยังเป็นการประกาศเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมปางช้างในอำเภอศรีสัชนาลัยซึ่งถือเป็นแหล่งเลี้ยงช้างที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในภาคเหนือ ฤดี ธนวณิชวรชัย รายงาน